ในการทำมงคลขึ้นบ้านใหม่ ปุณณเศรษฐีได้นิมนต์พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข มาฉันและเสวยเป็นเวลา7 วัน พระศาสดาทรงอนุโมทนาทานด้วยการแสดงอนุปุพพิกถาโปรดให้เศรษฐีพร้อมทั้งภรรยาและบุตรีได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นโสดาบันทั้งหมด ต่อมาเศรษฐีใหญ่คนหนึ่งในเมืองราชคฤห์นั่นเอง ได้สู่ขออุตราธิดาของปุณณเศรษฐีให้แก่บุตรของตน แต่ว่าปุณณเศรษฐีไม่ยอมให้ ฝ่ายชายจะอ้อนวอนเท่าไรเท่าไรก็ไม่ยอม ในที่สุดก็บอกเหตุผลว่าที่ไม่ยอมนั้นเพราะตระกูลฝ่ายชายไม่ได้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา บิดาของตนเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอย่างยิ่ง เว้นจากพระรัตนตรัยแล้วก็ไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้โดยผาสุกจึงไม่ยอมให้ธิดาของตน คราวนี้เดือดร้อนไปถึงพวกเศรษฐีและคหบดีเป็นอันมาก ซึ่งก็น่าจะเป็นเพื่อนของเศรษฐีใหญ่ฝ่ายชายนั่นเอง ต้องพากันมาอ้อนวอนขอร้องว่า อย่าให้ตระกูลใหญ่ๆต้องแตกแยกกันเลย ในที่สุดปุณณเศรษฐีขัดอ้อนวอนไม่ได้ จึงยินยอมและกำหนดแต่งงานบุตรีในวันเพ็ญกลางเดือน8อาสาฬหปุณมี แล้วความลำบากใจก็ได้เกิดขึ้นจริงแก่นางอุตรานั่นเอง ความขัดแย้งในเรื่องศาสนาเป็นปัญหาประการสำคัญประการหนึ่งในการสมรส เมื่อคนหนึ่งเลื่อมใส อีกคนหนึ่งไม่เลื่อมใส ความขัดแย้งและความดูหมิ่นก็จะต้องมีขึ้นเป็นธรรมดา ตั้งแต่แต่งงานแล้วนางอุตราไม่เคยได้พบปะกับภิกษุหรือภิกษุณีเลยไม่ต้องพูดถึงเรื่องการทำบุญหรือฟังธรรม เหลือเวลาอีกครึ่งเดือนจะออกพรรษา นางอุตราได้ส่งสารไปถึงพ่อว่าเหตุไฉนจึงนำนางมาให้อยู่ในเรือนจำเช่นนี้ จะให้นางเป็นอัมพาตหรือเสียโฉมหรือให้เป็นทาสเสียยังดีกว่าที่จะให้ไปอยู่ในตระกูลที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเช่นนั้น ตั้งแต่ล่วงประตูบ้านสามีเข้าไปแล้วไม่เคยได้เห็นภิกษุภิกษุณีไม่เคยได้ทำบุญให้ทานเลย ปุณณเศรษฐีได้รับสารลูกสาวแล้วเกิดเมตตาว่า บุตรีไปอยู่ได้รับทุกข์ทรมาน จึงบอกลูกสาวของตนไปว่า พ่อเองก็ไม่สบายใจเหมือนกัน ที่ทราบว่าลูกไม่มีความสุข พร้อมกันนั้นได้ส่งเงินไปให้ 15,000 กหาปณะ และแนะนำว่า ลูกรักในนครราชคฤห์นี้มีหญิงนครโสเภณีอยู่คนหนึ่งเธอชื่อว่าสิริมาขอให้ลูกให้คนไปติดต่อขอมาเป็นหญิงบำเรอสามีและมอบเงินให้นางวันละ1,000 กหาปณะ ส่วนตัวลูกเองนั้นก็จะได้มีโอกาสทำบุญทำทานสดับพระธรรมเทศนาจากภิกษุสงฆ์ ลูกรักพ่อนั้นหวังดีต่อลูกรักลูกเพียงไร ปรากฏและแก่ลูกทั้งสิ้น ความสุขของลูกก็คือความสุขของพ่อ หากทราบว่าลูกมีความทุกข์อย่างไร พึงทราบเถอะว่า พ่อย่อมมีความทุกข์อย่างนั้นที่เหนือกว่า การแต่งงานครั้งนี้ถ้าหากว่าล้มเหลวหรือผิดพลาด ก็เป็นความบกพร่องของพ่อ ที่ผิดพลาดใจอ่อนทนต่อการวิงวอนไม่ได้ ลูกไม่มีส่วนผิดพลาดด้วยเลยเพราะลูกไม่ใช่ผู้ตกลงใจ ส่วนแม่ของเจ้าเราก็มีความห่วงใยและทุกข์ร้อนยิ่งกว่าพ่อเสียอีก ขอให้ลูกอดทนไปอีกหน่อยอาจจะแก้ปัญหาได้โดยให้กาลเวลาช่วย อุตราได้รับสารของพ่อแล้วดีใจเป็นหนักหนา นอกจากซึ้งในถ้อยคำปลอบประโลมของพ่อแล้วยังได้มองเห็นช่องทางออกที่พ่อแนะให้ด้วย นางได้ดำเนินการตามคำแนะนำของพ่อทุกประการ และทุกอย่างก็เรียบร้อย นางสิริมามารับจ้างในเรื่องนี้ด้วยความเต็มใจ อุตราได้พาสิริมาเข้าพบสามีของตนเล่าเรื่องให้ฟังโดยตลอดไม่ได้อำพรางเลยแม้แต่น้อย ฝ่ายสามีมองดูอุตราอย่างแปลกใจ เขาเห็นเป็นเรื่องที่แปลกมาก ที่หญิงหนึ่งผู้เป็นภรรยาโดยถูกต้อง ได้นำหญิงอื่นมามอบให้สามีตน เพื่อตนจะได้ปลีกเวลาไปทำบุญ ความจริงก็เป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะว่าธรรมดาที่เคยเห็นมานั่นก็คือว่า สตรีผู้พอใจขวนขวายการบุญการกุศลเมื่อรู้ว่าสามีตนไปเกี่ยวข้องกับหญิงอื่นก็เลิกทำบุญ เพื่อว่าจะได้มีโอกาสมาเฝ้าสามีมิให้สตรีอื่นมีโอกาสเกี่ยวข้อง แต่อุตรากลับตรงข้าม นางจ้างสิริมาสตรีผู้โสภาคมาเป็นบาทปริจาริกาของสามีเพื่อตนจะได้มีโอกาสทำบุญ แต่จะแปลกประหลาดอะไรมากนักเล่าในเมื่ออุตราตีค่าแห่งการทำบุญสูงกว่าความหมกมุ่นในกามารมณ์ สูงกว่าการเอาอกเอาใจชายหนึ่งผู้ไม่เคยสนใจใยดีในเรื่องการบุญการกุศล เรื่องการอบรมจิตใจให้สูงขึ้นโดยคุณธรรมต่างๆเขามุ่งมั่นแต่ความสุขสำราญทางเนื้อหนังและทางอวัยวะสัมผัสอื่นๆอันสอบไปแต่ในทางโลกีทางของปุถุชนทั้งหลาย ที่มองเห็นแต่ความสุขทำนองนั้น ไม่เคยถอยกายและใจออกห่างเพื่อรับความสุขอันสงบกว่าประณีตกว่า อุตราสาวสวยผู้มีอัธยาศัยงามได้ประจักษ์แล้วว่า ความสุขของคนคู่นั้นเป็นความสุขเพียงชั่วเล่น ไม่ยั่งยืน เปรียบไปก็เสมือนความสุขในฝันเมื่อตื่นขึ้นก็พลันหายไป แต่ว่าความสุขอันเกิดจากการได้กระทำความดีเป็นความสุขที่ยั่งยืน บางเรื่องบางอย่างให้ความสุขไปตลอดชีวิตและทุกครั้งที่ระลึกถึง สามีของอุตราได้เพ่งมองสริมาอยู่นาน ยิ่งมองไปก็ยิ่งเห็นความงามของเธอผุดเด่นยิ่งขึ้นสริมางามจริงๆคนหนึ่ง มิฉะนั้นแล้วไฉนจะได้รับเลือกเป็นนครโสเภณีหญิงประดับนครเล่า สามีของนางอุตรายอมรับเงื่อนไขของอุตราเพราะติดใจในความงามของสริมา และเป็นโอกาสที่จะได้เปลี่ยนสตรีชม ผู้ชายก็มักจะเป็นอย่างนี้ใครจะว่าอย่างไรก็ช่างเถิดเขาจะหาความสุขของเขาก่อนเขาไม่ค่อยได้คำนึงหรอกว่าหัวใจของสตรีนั้นจะเป็นอย่างไร เขาอภัยให้ตนเองได้เสมอแต่ว่าความผิดพลาดของสตรีเป็นเรื่องใหญ่โตเสมอสำหรับเขา แม้ความผิดพลาดนั้นจะเพียงเล็กน้อยก็ตาม อุตราดีใจเป็นล้นพ้น เสมือนหลุดออกมาได้จากเรือนจำ นางได้อาราธนาพระศาสดาและภิกษุสงฆ์บริวาร ให้รับภัตตาหารที่บ้านของนางเป็นเวลา15 วันติดต่อกัน ได้ถวายอาหารและปัจจัยอื่นๆได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระศาสดา ทุกๆวันนางจะง่วนอยู่แต่ในครัวใหญ่ คอยสั่งคนใช้ให้ต้มนั่นแกงนี่อยู่ตลอดเวลา หน้าตาเปลอะไปด้วยเขม่าวไฟแต่นางก็มีความสุขความแจ่มใสร่าเริงอยู่ตลอดวัน วันหนึ่งสามีของนางได้มองดูนางทางหน้าต่างเห็นอุตราง่วนอยู่ในครัวสรีระขมุกขมอมด้วยเขม่าวไฟขี้เถ้า กายของนางโทรมด้วยเหงื่อ เห็นดังนั้นแล้ว จึงพูดออกมาคนเดียวว่า ดูเถิดหญิงโง่ อยู่สบายสบายไม่ชอบชอบทำอะไรให้เหนื่อย เลี้ยงดูสมณะหัวโล้นทั้งหลาย ฉันแล้วก็กลับไปนอน พูดเท่านี้ก็หัวเราะเยาะแล้วหลบหน้าเข้าห้องไป นางสลิมายืนอยู่ไม่ไกลนัก เห็นอาการแห่งสามีชั่วคราวของตัวแปลกอยู่จึงไปยืนทางช่องหน้าต่าง มองดูก็เห็นนางอุตรา สริมาเข้าใจว่า บุตรเศรษฐีหัวเราะกับนางอุตราในเชิงเสน่หาโกรธมาก นางลืมนึกไปว่า อุตรานั้นเป็นภรรยาโดยชอบธรรมของบุตรเศรษฐี นางได้ยึดมั่นถือมั่นในสามีชั่วคราวของตน จนลืมความเป็นจริง ระยะเวลาเพียง14 วันเท่านั้นยังทำให้นางเป็นไปได้ถึงเพียงนี้เข้าใจว่า ตนเป็นเจ้าของบ้าน คงทำนองเดียวกับผู้ครองเมืองบางพวก เมื่อขึ้นมาเสวยอำนาจชั่วคราวแล้วก็ลืมตัวเข้าใจว่า ประเทศนั้นเป็นของตนเป็นของพวกตนเท่านั้น นางสริมาได้ลงจากปราสาทชั้นบนอย่างรวดเร็ว ลงมายังห้องครัวใหญ่ เอาทัพพีตักเนยใสในกระทะที่กำลังเดือดจัดเดินเข้าไปหานางอุตรา สริมาตั้งใจเต็มที่ในการทำร้ายอุตราให้เสียโฉมโดยการเอาเนยใสสาดหน้าหรือรดลงบนศีรษะ ฝ่ายนางอุตราเห็นอาการดังนั้นรู้ได้ด้วยปัญญาไวว่าอะไรจะเกิดขึ้นและเกิดขึ้นเพราะเหตุใด จึงคิดว่า สหายหญิงของเรานี้มีอุปการะต่อเรามาก เมื่อคิดถึงบุญคุณของเธอแล้วจักรวาลนี้ก็แคบไป พรหมโลกก็ต่ำไป เพราะว่าเราได้อาศัยเธอ จึงได้ถวายทานได้ฟังธรรม เราขอตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าเรามีความโกรธความคิดประทุษร้ายตอบต่อเธอ ก็ขอให้เนยใสจงไหม้เรา ถ้าเราไม่มีความโกรธไม่มีความพยาบาทต่อเธอเลย ขอให้เนยใสนั้น เย็นเหมือนน้ำธรรมดา นางคิดดังนี้แล้วตั้งใจแผ่เมตตาให้แก่นางสิริมา ทำตัวเป็นนักบุญ นางสริมาแย้มด้วยเสียงเยาะ อุตส่าห์เสียเงินวันละพันกหาปณะเพื่อเรา แต่แล้วก็ลอบแสดงอาการเสน่หากับชายที่มอบหมายให้เรา อย่างนี้ถ้าไม่เรียกว่ามือถือสากปากถือศีล จะให้เรียกว่าอย่างไร ว่าแล้วนางสริมาก็สาดเนยใสเข้าตรงหน้านางอุตรา แต่ด้วยเมตตานุภาพซึ่งให้ผลในทันที เนยใสที่เดือดจัดในกระทะเมื่อสักครู่นี้เอง กลับกลายเป็นเย็นสนิทเสมือนน้ำที่ตักขึ้นมาจากบ่อ สริมาคิดว่า เนยใสนั้นเย็นเสียแล้ว จึงรีบไปตักมาอีกทัพพีหนึ่งสาดเข้าไป แต่ได้ผลเท่าเดิม นางอุตราคงยิ้มไม่มีอาการของผู้เจ็บปวดทุกข์ทรมานเลย พอดีคนใช้ของนางอุตราซึ่งเพิ่งหายตื่นจากอาการตกตะลึงเห็นดังนั้น จึงช่วยกันทุบตีนางสริมาจนล้มราบลงกับพื้น หญิงคนใช้มีหลายคนด้วยกัน เขากำลังโกรธจัด นางอุตราห้ามไม่ไหวจึงขอให้หญิงคนใช้ที่ยืนอยู่บนตึกลงมาห้ามดึงตัวหญิงคนใช้เหล่านั้นออกไป แล้วเธอก็มาประคบนางสริมาด้วยน้ำอุ่นทาด้วยน้ำมันช่วยบำบัดอาการบอบช้ำพลางกล่าวว่า สหาย ไฉนท่านจึงทำกรรมหนักอย่างนี้เล่า ขณะนั้นเองสริมาได้สำนึกตัวว่าตนเป็นเพียงคนภายนอก มารับจ้างเขาเพียง15 วันเท่านั้น ได้ทำร้ายเขาโดยเขาไม่มีความผิดแต่เมื่อตนถูกทำร้ายบ้างเขายังช่วยเหลือเราดีเหลือเกินแต่ตนเลวเหลือเกิน คิดดังนี้แล้วจึงขอโทษนางอุตรา หมอบลงที่แทบเท้าแล้วกล่าวว่า อุตรา โปรดยกโทษให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าทำกรรมหนักไปแล้วโดยความผลุนผลันไม่ทันคิดให้รอบคอบ ข้าพเจ้าเสียใจอุตราเสียใจเหลือเกิน สริมา ข้าพเจ้าเป็นคนมีบิดาถ้าบิดาของข้าพเจ้ายกโทษให้ท่านได้ ข้าพเจ้าก็ยกโทษให้ บิดาที่ท่านพูดถึงนี้คือปุณณเศรษฐีใช่ไหม ท่านปุณณเศรษฐีนั้นเป็นบิดาของข้าพเจ้าในวัฏฏะ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบิดาของข้าพเจ้าในวิวัฏฏะ ถ้าท่านสามารถให้บิดาในวิวัฏฏะของข้าพเจ้ายกโทษให้ได้ข้าพเจ้าก็ไม่มีอะไรอุตราตอบ